สำหรับกระท่อมทางด้านขวามือที่ท่านเห็นเล็กๆในขณะนี้นะครับ นั่นคือด่าน หรือจุด checkpoint ที่หนึ่งนะครับ เป็นจุด ที่ประสานการผ่านทางนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยเปิดทางให้เราอยู่ตรงนั้นนะครับ
จุด checkpoint หรือด่านผ่านทางนะครับ จะมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในตลอดเส้นทางที่เราเดินทาง ตอนนี้นะครับเราก็ น่าจะถึงประมาณ จุดเช็คที่สามแล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าในช่วงต้นคลิปผม <laughs> อาจจะจำสับสนไปหน่อยนะครับ แล้วก็จะมาเข้าสู่เส้นทางที่จะแคบลงเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ผ่านเส้นทางที่เขากำลังขยายเส้นทางมาแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็จะทำการจอดรถเพื่อ อ่าผูกรัดมัดตึงใหม่ เพราะว่าในเส้นทางที่เรามาเมื่อสักครู่นะครับ จะผ่านทั้งหลุม ทั้งความขรุขระของถนนอะไรอีกมากมาย แล้วก็จะทำให้ สิ่งที่เรารัดมากับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็นผ้าใบหรือว่าเป็นสิ่งของบนรถนะครับ อาจจะหลุดไปได้นะครับ เราก็จะจอดแล้วก็เช็ค แล้วก็จะ มัดใหม่นะครับ ถนนเส้นนี้กับเส้นที่เรา อาออกมาจากถนนลาดยางนะครับ คือเส้นเดียวกันนะครับ เป็นถนนเส้นเดียวกัน แต่ว่า เขายังขยายเส้นทางนี้ยังออกมายังไม่ถึงนะครับในจุดนี้นะครับ
ท่านอยู่พี่ ต้องกวนกัน รถหลัง
หลังจากที่ตรวจเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกเดินทางกันต่อนะครับ หลังจากจบ อี พี นี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวคาวบอยพลอยลำดวนด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุด checkpoint นะครับเห็นไหมครับ เราจะเห็นเชือกนะครับนี่เชือกที่ขวางทางอยู่นี่ ตรงนี้ก็น่าจะมีนมขายนะครับ ที่จำได้ตอนนั้นนะครับ ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ